ร้านบีบีกันอินฟินิตี้ครับร้านเรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับเก็บเงินปลายทางได้สำหรับปืนกระบอกนี้ก็คือแบลงค์กันปืนเสียงเปล่านะครับจากค่าย zoraki ลำกล้องตันนะฮะมีเหล็กกั้นภายในตัวนี้วัสดุก็จะเป็นโลหะทั้งกระบอกนะครับสามารถยิงได้ทั้ง semi auto แล้วก็ full auto มีไกแบบ double มาให้นะครับสามารถยิง double หรือว่าซิงเกิลก็ได้นะครับปรับโหมดตัวนี้นะฮะปรับโหมด semi auto full auto ตัวปืนโลหะทั้งกระบอกน้ำหนักดีขนาดก็กำลังดีนะครับประมาณหนึ่งฝ่ามือสีเงินเงาโครเมียมนะครับสวยมากนะครับสำหรับตัวปืนเนี่ยมีสะพานไกอยู่ข้างนอกนะครับเหมือนกับพวกบาเรต้านะแล้วก็เป็นตัวสไลด์แยกตัวชิ้นส่วนกันกับตัวลำกล้องนะครับทำให้ปืนยิงไม่ติดขัดนะครับคัดปอกได้ดีใช้กับกระสุนแบบนี้นะครับเก้าม พี เอ เค ไม่มีหัวกระสุนนะเวลาใช้งานเราก็นำแมกกาซีนใส่เข้าไปแล้วก็ขึ้นลำนะครับนี่ แล้วก็เหนี่ยวไกนะครับยิงเป็น semi auto ก็ได้ปังปังปังหรือว่า full auto ก็ปรับขึ้นมาสุดนะครับกดทีเดียวปรึ๊ดนะครับกระสุนก็สามารถยิงรัวได้เลยนะฮะเวลายิงแล้วก็จะมีการคัดปลอกแบบนี้นะครับ อ่านี่นะครับคัดปลอกอย่างอิสระเลยนะฮะ ก็ยิงแล้วเสียงดังสะใจแน่นอนนะครับสำหรับแบลงค์กันปืนเสียงเปล่าที่ลำกล้องสั้นๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆที่สนใจก็สามารถสั่งผ่านทางไลน์ได้เลยนะครับตอนนี้ของก็มีจำนวนจำกัดนะรอบนี้แบลงค์กันหมดแล้วหมดเลยนะครับรีบๆกันหน่อยนะครับก่อนที่ของจะหมดครับ
ช่องทางติดต่อ สแกน คิว อาร์ โค้ดที่หน้าจอ เพื่อเพิ่มเพื่อนไลน์ได้เลยนะครับ